ปัจจันตคีรีเขตคืออะไร ทำไมคนไทยเรียกเกาะกงแบบนั้น ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงเป็นกษัตริย์ผู้ทรงพระปรีชาสามารถในด้านการปกครอง และการตั้งชื่อสถานที่ให้มีความหมายลึกซึ้ง พระองค์ทรงมีพระราชดำริที่จะเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับดินแดนชายขอบของสยาม โดยเฉพาะบริเวณชายฝั่งทะเลที่ติดต่อกับเพื่อนบ้านใกล้เคียง พื้นที่หนึ่งที่ได้รับพระราชทานนามใหม่ก็คือเกาะกง ซึ่งเดิมเป็นเพียงดินแดนริมทะเลห่างไกล แต่พระองค์ทรงโปรดเกล้าให้ยกฐานะขึ้นเป็นเมืองหน้าด่านสำคัญทางชายฝั่งตะวันออก เพื่อปกป้องเขตแดนและเฝ้าระวังภัยจากภายนอก พระองค์ทรงตั้งพระทัยที่จะให้ชื่อเมืองนี้มีความไพเราะ และสอดคล้องกับอีกเมืองหนึ่งที่ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามของอ่าวไทย นั่นคือประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งเป็นเมืองชายฝั่งทางตะวันตก ทั้งสองเมืองนี้ตั้งอยู่ในแนวละติจูดเดียวกัน ราวกับเป็นคู่แฝดที่คอยเฝ้าดูแลอ่าวไทยจากสองฟากฝั่ง ชื่อปัจจันตคีรีเขตจึงถูกพระราชทานมาเพื่อให้สัมผัสกลมกลืนกับชื่อของประจวบคีรีขันธ์ สร้างความรู้สึกถึงความเป็นคู่เมืองที่เชื่อมโยงกันทางภูมิศาสตร์และการปกครอง ราวกับเป็นกำแพงภูเขาที่ปกป้องแผ่นดินสยามจากทั้งสองด้าน เมืองนี้จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเป็นด่านหน้าฝั่งตะวันออก ในขณะที่ประจวบคีรีขันธ์ทำหน้าที่เดียวกันฝั่งตะวันตก ทำให้อ่าวไทยทั้งหมดตกอยู่ในพระบรมโพธิสมภารอันมั่นคง หากย้อนดูที่มาของชื่อปัจจันตคีรีเขตแล้ว จะพบว่ามันถูกถักทอมาจากรากศัพท์ในภาษาสันสกฤตและบาลี ซึ่งเป็นภาษาโบราณที่เต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้งและกวีภาพ คำว่าปัจจันตะ แปลว่าปลายแดนหรือชายขอบ สื่อถึงจุดสิ้นสุดของอาณาเขตที่ห่างไกลจากศูนย์กลาง ราวกับเป็นขอบฟ้าที่แผ่นดินสยามยื่นออกไปสัมผัสกับโลกภายนอก ส่วนคำว่าคีรี หมายถึงภูเขา ซึ่งชวนให้นึกถึงแนวเทือกเขาที่โอบล้อมพื้นที่นี้ไว้อย่างสง่างาม เป็นทั้งปราการธรรมชาติและสัญลักษณ์ของความมั่นคงที่ยืนหยัดท้าทายลมทะเล และคำว่าเขตคือเขตแดนหรืออาณาเขต ซึ่งรวมเอาความหมายทั้งหมดเข้าด้วยกัน ให้กลายเป็นปลายเขตแดนที่ภูเขา ชื่อนี้ไม่ได้ถูกตั้งขึ้นอย่างลอยๆ แต่สะท้อนถึงลักษณะทางกายภาพและสถานะทางยุทธศาสตร์ของเมืองอย่างแท้จริง เพราะในยุคนั้นพื้นที่นี้เป็นเมืองชายแดนที่ติดกับภูเขาสูงชัน ริมฝั่งอ่าวไทยที่คลื่นลมซัดสาด และยังใกล้ชิดกับเขตแดนของเขมรและยวน ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่มีประวัติศาสตร์ซับซ้อน และบางครั้งก็เต็มไปด้วยความขัดแย้ง การตั้งชื่อเช่นนี้จึงเปรียบเสมือนการประกาศพระบรมเดชานุภาพว่า ดินแดนนี้คือจุดปลายสุดของสยามที่ได้รับการปกป้องอย่างแข็งแกร่ง โดยมีภูเขาเป็นกำแพงธรรมชาติคอยเฝ้าระวังภัยจากทะเลและชายแดนใกล้เคียง นอกจากความหมายที่ลึกซึ้งแล้ว ชื่อปัจจันตคีรีเขตยังปรากฏในเอกสารโบราณของไทยด้วยการสะกดที่หลากหลาย ซึ่งสะท้อนถึงความยืดหยุ่นของภาษาไทยในสมัยนั้นที่ยังไม่ได้มาตรฐานอย่างในปัจจุบัน บางครั้งถูกเขียนว่า ปัจจันตคีรีเขต ซึ่งอาจเน้นเสียงที่ดุดันมากขึ้น หรือประจันคีรีเขต ที่ฟังดูไพเราะและคล้องจองยิ่งกว่า แต่ไม่ว่าจะสะกดอย่างไร ชื่อเหล่านี้ก็ล้วนหมายถึงเมืองเดียวกัน คือดินแดนชายขอบที่เต็มไปด้วยภูเขาและทะเล ที่เคยเป็นเกาะกงมาก่อน การสะกดที่แตกต่างเหล่านี้ไม่ได้ทำให้ความหมายคลาดเคลื่อน แต่กลับเพิ่มเสน่ห์ให้กับประวัติศาสตร์ เหมือนกับเรื่องเล่าที่ถูกถ่ายทอดผ่านปากต่อปาก โดยแต่ละคนอาจปรับแต่งเล็กน้อย แต่แก่นสารยังคงเดิม
ในดินแดนชายฝั่งทะเลตะวันออกของสยามสมัยรัชกาลที่ 4 พื้นที่ที่เรารู้จักกันในชื่อเกาะกงวันนี้ เคยเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเมืองตราดอันกว้างใหญ่ไพศาล ที่นั่นคือแผ่นดินที่โอบล้อมด้วยผืนน้ำและเนินเขา สอดประสานกับวัฒนธรรมเขมรและไทยอย่างกลมกลืน ชาวบ้านในละแวกนั้นใช้ชีวิตเรียบง่าย อาศัยทรัพยากรจากทะเลและป่าเขา โดยเรียกขานสถานที่นี้ตามภาษาเขมรว่า เกาะกง ซึ่งมีความหมายตรงตัว ราวกับภาพวาดง่ายๆ ว่า เกาะแห่งหนึ่งที่ลอยเด่นกลางน้ำ แต่เบื้องหลังชื่อเรียบๆ นั้น ซ่อนเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่ผูกโยงกับราชสำนักและชะตากรรมของแผ่นดิน เมื่อถึงสมัยรัชกาลที่ 4 พระองค์ทรงมองเห็นศักยภาพของดินแดนนี้ ไม่ใช่แค่เป็นเพียงส่วนย่อยของเมืองตราดอีกต่อไป ทรงโปรดเกล้าให้ยกฐานะขึ้นเป็นเมืองใหม่ที่สมบูรณ์แบบ มีการปกครองและเอกลักษณ์ของตนเอง และเพื่อให้ชื่อเสียงนั้นดังกังวานไป พระองค์พระราชทานนามอันสง่างามว่า ปัจจันตคีรีเขต ชื่อนี้มิได้เกิดขึ้นลอยๆ แต่ถูกสร้างสรรค์ด้วยพระปรีชาญาณ เพื่อกำหนดบทบาทสำคัญให้เมืองนี้กลายเป็นเมืองหน้าด่านฝั่งตะวันออกของสยาม เหมือนดังป้อมปราการที่คอยเฝ้าระวังภัยจากภายนอก คำว่าปัจจัน สื่อถึงชายแดนอันห่างไกล คีริบ่งบอกถึงเนินเขาและภูผาที่โอบล้อม และเขตหมายถึงเขตแดนที่ต้องปกป้องอย่างเข้มแข็ง ชื่อนี้จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง ปรากฏในเอกสารราชการทุกฉบับ ตั้งแต่บันทึกการปกครอง การจัดเก็บภาษี ไปจนถึงแผนที่ที่ใช้ในการบริหารบ้านเมือง ทำให้ชื่อปัจจันตคีรีเขต กลายเป็นชื่อทางการของสยาม ที่ทุกคนในราชสำนักและขุนนางต่างจดจำและใช้อย่างเคร่งครัดในยุคนั้น แต่การพระราชทานชื่อนี้มิใช่แค่เรื่องของการปกครองเท่านั้น มันยังแฝงไว้ด้วยเจตนาทางภูมิรัฐศาสตร์และวัฒนธรรมที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า พระองค์ทรงตั้งชื่อให้คล้องจองกับอีกเมืองหนึ่งทางชายฝั่งอ่าวไทยฝั่งตรงข้าม นั่นคือประจวบคีรีขันธ์ สองเมืองนี้ถูกมองเป็นเมืองคู่แฝดที่ตั้งอยู่คนละฟากทะเล แต่เชื่อมโยงกันด้วยเส้นละติจูดเดียวกัน ราวกับถูกกำหนดด้วยโชคชะตา ประจวบคีรีขันธ์ทางตะวันตกสื่อถึงการพบปะของภูเขาและเขตแดน ขณะที่ปัจจันตคีรีเขตทางตะวันออก ย้ำถึงชายแดนภูเขาที่ห่างไกล การจับคู่นี้มิใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นยุทธศาสตร์เพื่อเสริมสร้างเอกภาพของแผ่นดินสยาม ให้สองเมืองนี้ทำหน้าที่เป็นเสมือนประตูคู่ที่ปกป้องอ่าวไทยทั้งสองด้านจากภัยคุกคามทางทะเล หรือจากเพื่อนบ้านใกล้เคียง มันยังสะท้อนถึงการผสมผสานวัฒนธรรม โดยชื่อทั้งคู่ใช้คำศัพท์ที่คล้ายคลึงกัน เพื่อสร้างความรู้สึกเชื่อมโยงทางภาษาและจิตใจ ทำให้ชื่อปัจจันตคีรีเขตติดปากคนไทยไปทั่วสังคม กลายเป็นชื่อแบบไทยที่ใช้เรียกเกาะกงอย่างคุ้นเคย แม้ในเวลาที่ดินแดนนี้เปลี่ยนมือในภายหลัง ชื่อนี้ยังเป็นเครื่องเตือนใจถึงอดีตที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของสยาม แม้ว่าชาวพื้นเมืองในพื้นที่นั้นจะยังคงเรียกขานกันว่าเกาะกง ตามภาษาเขมรที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ ชื่อที่ฟังดูเรียบง่ายและใกล้ชิดกับธรรมชาติ โดยสื่อถึงเกาะที่โผล่พ้นน้ำทะเลกว้างใหญ่ แต่ในเอกสารและการใช้งานอย่างเป็นทางการของสยาม ยุครัชกาลที่ 4 ถึงรัชกาลที่ 5 ชื่อปัจจันตคีรีเขตกลับถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายและลึกซึ้งยิ่งกว่า มันปรากฏในทุกแง่มุมของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นด้านการปกครองที่ขุนนางใช้ในการออกคำสั่งและรายงาน ด้านการทหารที่ทหารรักษาการใช้ชื่อนี้ในการวางแผนป้องกันชายแดน หรือแม้แต่ด้านการศึกษาที่ชื่อนี้ถูกนำไปตั้งเป็นชื่อสถานที่สำคัญ เช่น โรงเรียนปัจจันตพิทยาคาร ซึ่งเป็นแหล่งบ่มเพาะความรู้ให้ลูกหลานชาวเมือง ราวกับเป็นปราสาทแห่งปัญญาที่ตั้งตระหง่านท่ามกลางเนินเขา หรือวัดปัจจันตนคราราม ที่กลายเป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชน สถานที่เหล่านี้มิได้เป็นแค่ชื่อบนกระดาษ แต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ที่ช่วยตอกย้ำและสืบทอดการเรียกขานแบบไทยให้คงอยู่ยาวนาน ชื่อปัจจันตคีรีเขตจึงไม่ใช่แค่ชื่อเมือง แต่เป็นเรื่องราวของความภาคภูมิใจ ความมั่นคง และการเชื่อมโยงทางวัฒนธรรม ที่ยังคงก้องกังวานในความทรงจำของคนไทยจนถึงทุกวันนี้
แต่แล้วความขัดแย้งที่รุนแรงก็ปะทุขึ้น ในเหตุการณ์ที่รู้จักกันในนามวิกฤตการณ์ ร.ศ. 112 ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของความตึงเครียดระหว่างสยามกับฝรั่งเศส มหาอำนาจตะวันตกที่กำลังขยายอาณานิคมในภูมิภาคอินโดจีน สยามถูกบีบคั้นให้ต้องยอมรับคำขาดหลายประการจากฝรั่งเศส เพื่อหลีกเลี่ยงสงครามเต็มรูปแบบที่อาจนำมาซึ่งความสูญเสียมหาศาล การเจรจาและการต่อรองดำเนินไปอย่างดุเดือด ท่ามกลางบรรยากาศของความไม่แน่นอนและความหวั่นเกรงในราชสำนัก แต่ในที่สุด สยามก็ต้องผ่อนปรนตามข้อเรียกร้องเหล่านั้น ก่อนที่ดินแดนฝั่งขวาของแม่น้ำโขงและพื้นที่เกาะกงจะค่อยๆ ตกอยู่ใต้อิทธิพลของฝรั่งเศสอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน แต่เป็นผลพวงจากแรงกดดันทางการเมืองและทหารที่สะสมมานาน ปัจจันตคีรีเขตซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินสยาม จึงสิ้นสุดสภาพการปกครองภายใต้ไทย และถูกผนวกเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของกัมพูชา ดินแดนที่เดิมถูกปกครองโดยฝรั่งเศสในฐานะอาณานิคม ต่อมาเมื่อกัมพูชาได้รับเอกราช พื้นที่นี้เป้ชาจัดตั้งอย่างเป็นทางการให้เป็นจังหวัดเกาะกง ภายใต้การบริหารของกัมพูชา โดยมีขอบเขตที่ครอบคลุมชายฝั่งทะเล เกาะแก่ง และแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติ
หลังจากการเปลี่ยนมืออำนาจ ฝ่ายกัมพูชาได้พยายามสร้างเอกลักษณ์ใหม่ให้กับดินแดนนี้ โดยจัดตั้งเมืองหลักขึ้น และตั้งชื่อว่า เขมรภูมินทร์ ซึ่งสะท้อนถึงความพยายามในการผสานวัฒนธรรมเขมรเข้ากับพื้นที่ แต่สำหรับชาวบ้านในท้องถิ่น ชื่อเดิมยังคงฝังรากลึกในจิตใจ พวกเขายังคงเรียกขานเมืองนี้ว่า กลุ่มเกาะกง ราวกับเป็นการสืบทอดความทรงจำจากอดีตที่เคยรุ่งเรืองภายใต้ชื่อนั้น ชื่อนี้ไม่ได้เป็นเพียงคำเรียก แต่เป็นสัญลักษณ์ของความต่อเนื่องทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ ที่ผสมผสานระหว่างผู้คนหลากเชื้อชาติที่อาศัยอยู่ที่นั่น ไม่ว่าจะเป็นชาวเขมร ชาวไทย หรือกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆ ที่เคยค้าขายและอาศัยอยู่เคียงข้างกันมานานแสนนาน ขณะเดียวกัน ในสังคมไทย ชื่อปัจจันตคีรีเขตยังคงถูกจดจำและเล่าขานในฐานะส่วนหนึ่งของความทรงจำทางประวัติศาสตร์ มันปรากฏในตำราเรียน เรื่องเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ และแม้แต่ในบทเพลงหรือวรรณกรรมที่รำลึกถึงดินแดนที่เคยสูญเสียไป การเปลี่ยนแปลงอำนาจนี้ไม่เพียงแต่เป็นเรื่องของแผนที่และเขตแดนเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องราวของผู้คนที่ต้องปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลง เมืองที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นแนวรับของสยาม กลายเป็นส่วนหนึ่งของกัมพูชาในที่สุด แต่ความเชื่อมโยงทางประวัติศาสตร์ยังคงหลงเหลือ ราวกับสะพานที่ทอดข้ามกาลเวลาและพรมแดนที่มนุษย์สร้างขึ้น
ในห้วงเวลาอดีต ที่แผ่นดินสยามยังแผ่ขยายกว้างไกลไปจนถึงชายแดนทะเลทางใต้ มีเมืองหน้าด่านแห่งหนึ่งตั้งตระหง่านอย่างสง่าผ่าเผย เมืองนั้นคือเกาะกง ซึ่งได้รับพระราชทานนามอันไพเราะว่า ปัจจันตคีรีเขต ชื่อนี้มิได้มาแบบลอยๆ แต่ถูกตั้งขึ้นให้คู่เคียงกับอีกเมืองหนึ่ง คือประจวบคีรีขันธ์ เสมือนสองพี่น้องที่ยืนเฝ้าปากอ่าวไทยคนละฟากฝั่ง พี่น้องคู่นี้ต่างทำหน้าที่เป็นด่านปราการปกป้องแผ่นดินสยามจากภัยคุกคามทางทะเล ทางฝั่งตะวันตกของอ่าวคือ ปัจจันตคีรีเขต ที่ตั้งอยู่บนเกาะใหญ่ ล้อมรอบด้วยน้ำทะเลสีคราม และป่าดงดิบเขียวขจี ส่วนทางตะวันออกคือ ประจวบคีรีขันธ์ ที่มีภูเขาสูงชันและหาดทรายยาวเป็นกำแพงธรรมชาติ สองเมืองนี้เสมือนแขนสองข้างที่กางออกกอดอ่าวไทยไว้แน่นหนา ปกป้องเส้นทางค้าขายและการเดินเรือที่คึกคักไปด้วยพ่อค้าจากแดนไกล ชาวเมืองเกาะกงในสมัยนั้นใช้ชีวิตผูกพันกับทะเล พวกเขาออกหาปลา แลกเปลี่ยนสินค้ากับเรือสำเภาจากจีนและมลายู และยังเป็นด่านตรวจตราผู้คนที่ผ่านเข้าออกแผ่นดินสยาม เมืองนี้ไม่ใช่แค่จุดยุทธศาสตร์ แต่ยังเป็นที่รวมวัฒนธรรมหลากหลาย มีทั้งคนไทย เขมร และชาวมุสลิมที่อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืน ภายใต้การปกครองของสยามที่ส่งขุนนางมาดูแลให้เมืองนี้เจริญรุ่งเรือง แต่แล้วกระแสลมการเมืองแห่งยุคจักรวรรดิก็พัดพาเข้ามาอย่างรุนแรง ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 เมื่อมหาอำนาจตะวันตกเริ่มแผ่อิทธิพลเข้ามาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฝรั่งเศสซึ่งปกครองอินโดจีนอยู่ใกล้เคียง ได้มองเห็นโอกาสที่จะยึดครองดินแดนชายขอบเหล่านี้ พวกเขาส่งกองทัพและนักการทูตเข้ามาเจรจา กดดัน และบางครั้งก็ใช้กำลังเพื่อช่วงชิงดินแดน เมืองเกาะกงที่เคยเป็นของสยาม ค่อยๆ ถูกดึงดูดเข้าสู่วงโคจรของฝรั่งเศส ผ่านสนธิสัญญาและการแบ่งเขตแดนที่ไม่เป็นธรรม ชาวเมืองต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เรือรบฝรั่งเศสเริ่มแล่นเข้ามาแทนที่เรือสำเภาเก่าแก่ ขุนนางสยามถูกแทนที่ด้วยเจ้าหน้าที่ฝรั่งเศส แล้ววิถีชีวิตดั้งเดิมก็ถูกแทรกแซงด้วยกฎหมายและภาษีใหม่ๆ เมืองนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของอาณานิคมอินโดจีนฝรั่งเศส ถูกเปลี่ยนชื่อและการปกครองให้เข้ากับระบบของผู้ครอบครองใหม่ แต่ชาวบ้านยังคงจดจำรากเหง้าของตนเอง บางคนแอบเล่าขานเรื่องราวเก่าแก่เกี่ยวกับสยามให้ลูกหลานฟังในยามค่ำคืน ภายใต้แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาบนเกาะ เมื่อเวลาผ่านไป หลังจากที่ฝรั่งเศสต้องถอยทัพออกจากภูมิภาคนี้ เมืองเกาะกงมิได้กลับคืนสู่สยามอย่างที่หลายคนหวัง แต่ถูกส่งต่อไปยังกัมพูชาที่เพิ่งได้รับเอกราช กลายเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินเขมรอย่างเป็นทางการ ชื่อปัจจันตคีรีเขตจึงหายไปจากแผนที่อย่างช้าๆ มันถูกแทนที่ด้วยชื่อใหม่ในภาษาเขมร และถูกบันทึกในเอกสารอย่างเป็นทางการของโลกใหม่ แต่ในหัวใจของคนไทย ชื่อนี้ไม่เคยจางหาย มันยังถูกเอ่ยถึงในบทสนทนา เรื่องเล่า และตำราเรียน ราวกับเป็นความทรงจำร่วมที่ถูกเก็บรักษาไว้ในสังคมไทย เหมือนกับการเล่าขานถึงพี่น้องคู่นั้นที่เคยยืนเฝ้าปากอ่าวไทยด้วยกัน คนรุ่นหลังยังคงเรียกเกาะกงด้วยนามไทยนี้ในบทเพลง ในนิทานพื้นบ้าน หรือแม้แต่ในการสนทนาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชายแดน มันเป็นเครื่องเตือนใจถึงความเปลี่ยนแปลงของโลก ที่ดินแดนอาจถูกแบ่งแยก แต่ความทรงจำยังคงเชื่อมโยงผู้คนไว้ด้วยกันอย่างเหนียวแน่น จนกระทั่งทุกวันนี้ เกาะกงยังคงเป็นสถานที่ที่คนไทยมองด้วยสายตาแห่งความอาลัยอาวรณ์ ราวกับพี่น้องที่พลัดพรากแต่ไม่เคยลืมเลือนกัน